อันนี้กดแรงขึ้นไม่เจ็บแล้วนะคะ เพราะเมื่อกี้อะแค่มันเป็นแปรงนุ่มๆที่แปรงเท้าให้อะค่ะ ยังรู้สึกสะดุ้งแต่อันนี้ยาชาได้ผลอยู่นะคะ ไม่เจ็บเนาะพี่ตัดแล้วนะ
ครับ
สู้ๆนะครับ บ้านอยู่แถวไหนครับ
อยู่อพลเนี่ย
อ๋อ ใกล้ๆกันนี่เอง ทานข้าวมาหรือยังครับ
ยังครับ
ยังไม่ได้ทานเหรอ อันนี้ยังไม่ได้ทานข้าวเที่ยงหรือยังไม่ได้ทานอะไรครับ
ยังไม่ได้ทานข้าวเย็นครับ
หิวไหม เอาแซนด์วิชไหมพี่มีพาย S&P เอาไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่พี่ขายต่อ ช่วงนี้พี่ร้อนเงินน่ะ <laughs> ขอโทษนะครับ อืมมันอยู่สุดนี่อ่ะเดี๋ยวพี่เช็คให้ก่อนนะ เจ็บไหมคะ
ไม่
เจ็บไหมคะ
ไม่
เจ็บไหมคะ
เจ็บครับ
เจ็บไหมคะ
เจ็บครับ
เจ็บถึงนี้ไหมคะ
เจ็บ
มันอยู่ลึก เพราะฉะนั้นเราต้องเอาออกทั้งหมด ถ้าเอาออกไม่หมดเดี๋ยวน้องก็เจ็บอีก งั้น นี่ อยู่นี่เลย เอากรรไกรแบบไหนตัดครับ แบบนี้เหรอครับ
อ่ะแล้วแต่ถนัดเลย
<laughs> ไม่ใช่ หมายถึงน้องที่น้องตัดเองอะครับ
อ๋อกรรไกรตัดเล็บเลย
กรรไกรตัดเล็บเลย กรรไกรอันโค้งๆอะเหรอ
ครับ
นิดนึงนะคะ นิดเดียวค่ะ ครึ่งทางแล้วค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ อีก 10%เสร็จแล้วครับ หายใจเข้าลึกๆ คนดูทางบ้านหายใจเข้าลึกๆนะคะ เดี๋ยวเอาออกแล้วนะคะ
อ่า อ่า
นิดนึงค่ะ
ออกมาลูกออกมา อ่า
เสร็จแล้วค่ะ
แผลเข้าไปถึงทรวงเลยลูก
นิดเดียวเอง
อืบเออ
นี่เลย ลงไหม แม่ดูกล้องหน่อยค่ะ
ไม่เคย
เสร็จแล้วครับ ไม่ถึง1นาทีตามที่บอก โอ้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่วัดให้ดูนะครับ นี่ อันใหญ่อยู่นะคะ นี่เลย โอเค เดี๋ยวพี่ทำความสะอาดตัดหนังให้ แล้วก็ใส่ยาให้